ม่วงน้อยๆนี่ครับนี่โอ้โห อะไรลอยอยู่นั่น ลูกพี่ไปไหน ไว้ยโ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 ย ไปครับพี่น้องครับนี่ ถามว่าถ่ายทำงานนี่ว่าจ่ายคุ้มค่าแรงงานหรือเปล่า ทีมงานอยู่ไหนนี่ วันนี้นิยม ชมทุ่งครับพี่น้องครับนี่ เติมหาแรงงาน วันนี้เรา โอ้โหคลองน่าหาป่ามากเลย โอ้นี่ครับทีมงาน ช่างบุญครับนี่ กำลังต่อกิ่งทาบกิ่งขนุน โอ้ไม่ใช่ครับอ๋อต่อท่อโอ้ นี่ต่อท่อ โอ้แต่บนุนนี่ครับนี่ โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับนิยม ชมทุ่งเราวันนี้เราก็จะมา ตามติดทีมงาน ริมคลองพระอุดมนี่ครับนี่ ไปดูเขาทำอะไรกันครับพี่น้องครับนี่ ทีมงานแล้วนี่ของฝากของเรามา
ของมาฝากด้วย
กินกับบนุนทีมงานต่อ ท่อ
ดูไหม
ทำอะไรกันครับนี่
ต่อท่อครับ
ต่อท่อเพื่อ
เพื่อรดน้ำกระท่อม
รดน้ำกระท่อมว่าอย่างนั้น
นะ
เราจะดึงน้ำมาจากไหนจากคลองนี่เหรอ
คลอง
คลองพระอุดม หลังบ้านคุณยายจวบนี่ครับนี่ แล้วก็ยิงน้ำเข้ามาในบ้าน
ใช่
ต่อรถบนุนนี่
บอกมี่
บักมี่ครับพี่น้องครับทีมงานก็มีช่างวุ้น
เอายังไม่ได้ใช้
ช่างแขกช่างสักกลินนะครับนี่ สามทีมงาน
เดี๋ยวค่อยขยับ
เครื่องนี้ซื้อมาเท่าไหร่นี่
4,900 ไหม
4,900
4,900
ของประเทศ
ของนัทยี่ห้อนัท
นัตลี่ นัทในประเทศไหนเนาะนี่นัทนี่เนาะ
ถามจะจวบเอาเปล่าซื้อยี่ห้อนี้9,000 กว่าบาท
ของจีนนะมั้งใช่ไหม
นัทนี่แหละของที่เขาขายในไทยก็เป็นของไทย
เหรอของไทยไทยผลิตครับนัท
มีโฆษณา
ไม่ใช่นัทแล้วครับไม่ใช่บังนัด เหนียว
เอาเก็บ เก็บงานอยู่
นุ่นท่อครับนุ่น ท่อกี่หุน
2 นิ้ว
2 นิ้ว โอ้ นี่ ทีมงานช่างบุญครับทุกอย่างครับ ต่อท่อต่อเติมขุด
โอ้คือเอาเหมาน้ำ
ส้วมต่อท่วม
ที่ว่านงมไหม
เอาวะเนาะ
โอ้ที่ว่านผมไม่นี่
อู้เดี๋ยวออกไปเอาแหอยู่ตรงไหน
ไม่ยุคตรงที่มันเอาน้ำแข็งมาส่งตอนแรกอะนะที่มีถังสีขาวอยู่ใส่ไปในถัง
เดี๋ยวเราเปียวแหมาลงคลองพระอุดมนี่ครับนี่
ไปขับรถไปเลยที่ว่านผมเนี่ย ผมเลยมักไว้เลย
เราเวียงเสียนหมักแล้วให้สักกลินลงไปดู
นั่นไง
ข้างล่างครับ
น้ำเปียกอีกแล้วกู
โอ้ ลูกอะไรนี่ โอ้มะม่วงน้อยๆนี่ครับนี่โอ้โห พอจะดึงน้ำขึ้นมารถพวกนี้ครับนี่กระท่อม ในสวนของยายจวบครับนี่ อุ้ย มุดป่ากระท่อมครับพี่น้องครับนี่ โอ้ โผล่มาฝั่งกันนี้นี่ นี่ก็จะเป็นกอไผ่ ตัวนี้ท่อตรงนี้เขาก็จะ ดึงชักเข้าลำ อุ้ยอะไรลอยอยู่นั่น ลูกพี่ไปไหน ไว้ยโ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 ย ลอยสบายใจเลย หายไปแล้ว นี่ตัวนี้ก็จะชักขึ้นมาลำกระโดง ต่อเขาไม่ได้สวนแล้วก็น้ำก็จะเดิน เข้าไปนาข้างหลังก็จะทำนาครับนี่ ส่วน ที่เราดึงขึ้นมาตัวนี้ก็จะลดต้นไม้แถบนี้แหละ ในสวน มีหลากหลายโอ้โหกล้วยอะไรเนี่ย ม่วงก็มี ต้นกระท้อนที่เราเคยมาเอาหมักต้อง นี่มะม่วงโอ้ มะม่วงเยอะ มีกล้วย หักมุกหรือเปล่าน่าจะนู่น อู้นู่น อู้ในสวนเยอะแยะครับนี่ พิกัดตรงนี้ก็คือ คลองพระอุดมอำเภอลาดหลุมแก้ว ปทุมธานีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปเอาแห เพื่อจะมาเหวี่ยงในคลองนี่ครับนี่คลองพระอุดมนี่ นี่โอ้วางกล้องใหญ่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นตึกคอนโดที่อยู่ เราจะมาเหวี่ยงดูน่าจะได้ ถ้าลูกพี่ตัวเมื่อกี้ไม่กินหมดซะก่อน คงไม่หมดครับคลองค่อนข้างใหญ่เลยทีมงานเขาทำก่อนแล้วเอาไปเอาแห
แต่อยู่ในถังสีขาว
ว้าว นี่แน่ เราไปทำเป็นกระบอกดักปลาไหล <laughs> นี่ท่อ บ้านหนุน บ้านยายจวบอยู่ฝั่งนี้ นี่ ข้างหลังแล้วก็มีโอ้ กิจกรรมของเราวันนี้ครับนี่ ดึงน้ำ อ้าวสอดลงไปใส่กาวแล้วทำไมไม่คิดล่ะ
แดงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊กอ่ะเดี๋ยวจวบบอกแดงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊ก
อย่างนั้นเหรอ ไม่ลงคิดนี่เหรอ
บอ เขาต้องเอาไว้เซอร์วิส
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ใส่กาวหัวมาก
แล้วก็
โอ้ยเปิดอันเดียวก็พอแล้วจะเปิดทำไมสองอันทำไม
อันนี้พอ
ไอ้ฟันน่ะ มันมีหลักเก่ามันอยู่อะอยู่ในคลองเห็นหรือเปล่า
ไม่ต้องมันเสียบเข้าไปได้เลย
นี่ปลั๊กนี้อันนี้ปลั๊กมาต่อใช้เฉย
มา นี่ยายจวบเอามีด
สายมาใหม่แล้ว
พามาให้สับตัดให้หมดเลยใช่ไหมโอเค <laughs> เดี๋ยวแต่ช่าง เขามีเครื่องตัดอยู่ ให้วุ้นพิจารณา
จะจับนี่สิ
วิธีการช่างแย่เข้าไป แย่ปลาไหลเหรอ นี่แน่
วัด
แต่ละเมตร
<laughs> ตลับเมตรก็ไม่เอามาช่างมืออาชีพโอ้ย ตัดต่อไป
แบบที่รุ่นเลย
เอา เสร็จเรียบร้อยที่ ดำเนินงานเราก็ต้องหา เสบียงอาหารพร้อมครับเอาแหมาด้วยพี่น้องครับนี่ เวียงทิ้งไว้ เสร็จงานเราก็จะได้ปลาขึ้นมาเผามาย่าง สิ่งที่เราคิดนะครับแต่ว่ามันจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ครับ มุดลงไปแล้วครับ เอา หากินบนบกหากินในน้ำ นี่คือ เซียนวุ้นจะเป็นคนเหวี่ยงครับ สักกลินก็จะเป็นคนลงไปเอาปลาขึ้นมาให้เราเห็น มาแบ่งหน้าที่กันเรียบร้อย
โอ้ยไม่ได้หวานเลยดูดิไม้เยอะ
เนี่ยมันไม่ลงตรงฝั่งนี้ฝั่งนี้มันโล่ง
ดึงไปเลยดิไม้อะ
หมักไปเลยแล้วค่อยทำงานเสร็จแล้วค่อยไปดึงขึ้นมา
ไปดึงไปเลย
ให้มันใจขาดตายอยู่ข้างล่าง
ไม้
น่าสงสารป่ะโอ้
โอ้ยหวานไปเลย ไม่ไร
ก็ที่โล่งๆไม่ไปเนาะนู่น
ที่บ้านตรงนี้ที่บ้าน
เอาได้ก็ได้เอา ไปไหนเราต้องมีเบี่ยงแหพี่น้องครับ เพราะปทุมธานีมีแหล่งน้ำเยอะค่อนข้างเยอะของน้ำเยอะ
ลึกเปล่าจะลงไปงมถึงเปล่า
พี่หวานใช่ไหม
โอ้ยเจ็บปั๊บโอ้ล้ม
โอ้ยโมแตก
ไม้นู่นนะ โอ้ย อ้าว เตรียมพร้อม
ความได้ไม่ไหลเลย
โอ้ ริมคลองพระอุดมครับพี่น้องครับอ้าว เราดูผลงานเซียนวุ้น
ให้เดี๋ยวมอง
หนึ่ง สอง ชอบที่ปลามันแอบอยู่ที่โลกๆนี่แหละ
โอ้ยจวบยนใหม่ลงมาเนี่ยลงมาดึงใหม่นี่จะได้ใจกันดีเลย
โอ้ตรงโลกมันไม่ไปเนาะเอา
ที่วานควมนี่ไหม
ขามไปเลยไม้ไป หนึ่ง สอง โอ้ยตำปลาซิวครับพี่น้องครับใส่บกกอกแม่ม
ซื้อมา2 นิ้ว
ของแท้นี่ครับ นี่เป็นไง
ของแท้มหาสารคาม
นี่ โบโบก็อร่อยมากแซ่บอ้าว คุณมันเป็นว่าไงครับ น่านแก้ว